แล้วครับ กลับมาอีกเช่นเคยเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นแมป ที่ใครๆก็ต้องเคยเล่น ยกเว้นเพื่อนบางคนของผมนะครับ นี่เกมบูล็อก ไลวาดรีวอล ไลวาดโอเคนะครับก็ มันมีหลายชื่อให้เรียกแต่ผม จะเรียกแบบนี้แหละ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คลิปนี้ ไม่มีการตัดต่ออีกแล้วอ่ะ เอาอีกละ โอเคมา อะและ ผมก็ใช้ ตัวเดิมนั่นแหละครับ เดี๋ยวผม ไม่ได้เล่นนานเลยผมเป็นโกดีกว่า นะครับเริ่มเกมแล้ว ไอคลิปกัตเออร์แบ็คพาวเดอร์ พอดีผมไม่มีที่ตั้งกล้องผมก็เลยถ่ายไปแบบด้านบนมันอาจจะมืดแบบ มืดเลยนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมลืมปรับกราฟิก เมื่อกี้อะไรอ่ะคิงเหรอ อุ้ยอุ้ย ไม่ออกไปหรอก เย้ตื่นจ้า ผมลืมไปว่าผมบอกคนดูหรือยังนะว่าถ้าคลิปนี้ผมแพ้หรือ อะไรก็ตาม ได้อติได้ไง ผมจะเปลี่ยนแมปนะ โอเคเพื่อนส่งมานะ เพื่อนอย่าลีลาขอร้อง <laughs> ไม่น่าเกิดอะไรขึ้นหรอก เพื่อนผมอยากได้บอลมากเลยตอนนี้ ผมอยากได้บอลมากเลย ผมต้องการบอล พอผมได้บอลเสร็จใช่ไหมทุกคนผมจะกดอันติทันที โดยที่ไม่บอกกล่าวใคร ทั้งนั้นทั้งสิ้น เฮ้ย อยากได้บอลอ่ะอยากได้บอล อยากได้บอลอ่ะ โอเคได้เวลาอีโกอีซ่า อิเตอร์ชิลินเด อีสเก เกือบเข้าแล้ว หิงนี่หนาหิงนี่หนา ไม่นะ ไม่นะจะต้องเปลี่ยนแบบ พอเล่นบูล็อกลิวาดเสร็จใช่ไหมเขาว่าลิวาดมันก็ต้องเล่นลิวาดสิครับ ก็เมื่อตะกี้ผมแค่ ตายเล่นๆเหรอไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า เดี๋ยว สงสัยกันนะครับ โอเคนะครับผมจะเล่นแบบ 1v1 นี่แหละไม่ต้องให้มีคนช่วยนี่แหละครับมันจะดีสุด มันจะได้โชว์ฝีมือ แต่ตอนนี้ผมแหลกมาก ตอนนี้ก็มีคนขอ ผมเล่นแบบ อันนี้ให้ดูแต่มันไม่มีไปแล้วนะครับ อันที่จริงผมก็เคยเล่นโอ้ยผมพูดอะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอกครับมันก็แค่ หลุดคำพูด ผมว่า อุ้ย ผมเงียบเพราะผมจริงจังถ้ากันหน่อยแต่มันแค่เกมอะครับ ก็อย่าไปจริงจังกับเกมเลย ว้ายว้าย ผมจะไม่เล่นสเต็ปเดิมละนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นสเต็ปเดิมเดี๋ยวเขาจะรู้ เดี๋ยวผมจะดักที่ฐานก่อน แล้วค่อยไปบุก รอบนี้เขาตึง อ้าว ผมแค่ยิงโดนหัวแค่ เฮ้ยมันมาแล้ว ผมจะไม่ยอมตายเด็ดขาด โอ้ อย่าแพ้นะ เมื่อจะกี้ตา เมื่อจะกี้ก็นั่นไปแล้วอ่ะ รอบนี้ผมจะ ทำตัวเนียนๆ อุ้ยเกือบตายเนี่ยคุณดู ก็ตามปกตินั่นแหละ เพราะเขาดักทางเดิม เห็นไหมครับทุกคน ผมน่าอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์มันบังกล้องผมนิดหน่อย ก็ไม่นิดหรอกครับ โอ้ ไม่ไหวแล้ว ผมจะสะท้อนลูกกระสุนเขากลับนะครับ ดูนะครับ ดู ผมชนะนะครับ คนดูครับผมควรเปลี่ยนแมปเล่นดีไหมครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมเล่นต่อผมจะแพ้แน่นอนเชื่อไหมครับคนดู เชื่อเถอะ เชื่อเถอะ งั้นถ้าเชื่อ นั่นแหละครับ มัน ต้องมีใครถามผมแน่นอนว่าทำไมผมตั้งชื่อเบียวแน่นอน เนี่ย โอ้ชื่อเบียว ผมกะว่าจะตั้งเล่นๆแต่ นั่นแหละครับ เล่นแมปเลยดี แมปวิลลี่วอลเลสเต็มเลย คลิปนี้ก็10 นาทีเหมือนเดิมนั่นแหละครับ10 นาที ผมขอแค่ให้คนดูดูให้จบก็พอนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เห็นยอดดูอะไรขนาดนั้นแหละแต่ ผมแค่ผู้ติดตามครบ50ผมก็ไม่ได้จะเอาอะไรละ แล้วแต่คนดูเลยนะครับ เข้ามาดูจะกดอะไรก็กดเลยนะครับผม ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่ผมจะพยายามกดไลค์ ทุกคลิป ทุกคลิปที่มีคน พิมพ์ก็พอนะครับเพราะว่า ถ้ามีคนพิมพ์ แล้วถ้าผมเห็น ผมอาจจะเห็นช้าหน่อยเพราะว่า ผมอาจจะออกไปนอกบ้านถ้าคนดูสงสัยว่าทำไมผมตอบกลับช้า ผมไม่รู้นะว่ามันจะ14 นาที หรือเปล่า เพราะว่าผมดูทรงแล้วผมจะตกหลายรอบน่าดูหรือไม่ก็ตาย ถ้าผมตายเกมนี้ ผมน่าจะ ปิดคลิปก็ได้ ใครจะไปรู้ ถ้าออปปี้ง่ายๆแบบนี้ถ้าผมตกที่โอ้โห โอ๊ยไม่พูดดีกว่าเดี๋ยว โดนเลเซอร์ตาย นั่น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 เอาแหมเมาะเอาแหมเมาะ ตรงนี้แหละที่ผมจะตายบ่อยมากที่สุด ผมอาจจะติดอยู่ตรง นี้แหละครับ นั่น